รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คชาภา Alright คชาภากูจะตามไปดู อยู่ที่ไหนก็จะบินไปสู่เรื่องราวความเป็นจริงกูจะ easy to ไกลไกลแค่ไหนก็จะพาไปดูเพียงแค่ศรัทธา พวกเราก็กลับมาเปิดประวัติของพุทธดังปรัชญาให้ความเชื่อหลังแล้วมาให้ประจักษ์ตาคชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ท่านขุนพันธ์ท่านเบิกเนตร เห็นเหมือนกับฟันนี้ออกมาจากดวงตา
ในหลวงเดินมาก็ชี้เลยว่าไม้นี้ศักดิ์สิทธิ์นะ
ขอต้อนรับสู่คชาภาพาไปดูฮะ5 โมงเย็นทุกวันอาทิตย์กลับมาเจอกันทางไทยรัฐทีวีช่อง
ครับผม
32 ณ ตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่จังหวัด
ครับ นครศรีธรรมราชครับผม
มาถึงนครศรีธรรมราชจุดหนึ่งที่เคยเป็นตำนานของประเทศไทยเลย
ครับผม
หลายๆคนคงได้รู้จักกับจตุคาม
ครับ
รามเทพ เป็นเทวดาที่เขาอัญเชิญมาปกปักรักษาคุ้มครองศาลหลักเมืองแห่งนี้ถ้าจะพูดแล้วศาลหลักเมืองที่มีปาฏิหาริย์เยอะที่สุดศาลหลักเมืองที่มีเรื่องเล่าเยอะที่สุดศาลหลักเมืองที่มี ตำนานเยอะที่สุดน่าจะเป็นศาลหลักเมืองของนครศรีธรรมราชฮะ
นครศรีธรรมราช จังหวัดใหญ่ปลายด้ามขวานของไทย เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายของผู้ที่ชื่นชอบการทำบุญและมีความเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะมีสถานที่สำคัญและของขลังขึ้นชื่อโด่งดังไปทั่วประเทศ และจุดเริ่มต้นเรื่องเหลือเชื่อหลายสิ่งในจังหวัดนี้ล้วนมีความเกี่ยวข้องกับศาลหลักเมือง ซึ่งศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนี้ มีตำนานความศักดิ์สิทธิ์อันน่าเหลือเชื่อ และเป็นที่รู้จักจากกระแสความนิยมของจตุคามรามเทพ
เอาละครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้ศาลหลักเมืองเราก็อยู่ตรงนี้แล้ว
ค่ะ
แน่นอนพี่สุเคยมาไหมฮะ
พี่เคยมาไหว้หลายครั้งเพราะเมื่อก่อนเดินสายลูกทุ่งวงลูกทุ่ง
อ๋อ
ก็จะมานอนอยู่ในนครบ่อย
ฮะ
อืม
ก็จะไหว้ทุกที่ที่ไปก็จะไปไหว้ศาลหลักเมือง
โอ้อย่างพี่สุเคยได้ตำนานเกี่ยวกับจตุคามรามเทพไหม
ค่ะ ก็จริงๆไม่ได้รู้รายละเอียดหรอกแต่ว่าในช่วงย้อนหลังไปสักประมาณ
10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีช่วงที่โอ้โหดังมากๆตอนนั้นก็แบบว่า
อืม
ก็มีบ้างแต่ไม่ใช่รุ่นท็อปอะไรอย่างเงี้ยนะก็รุ่นแบบธรรมดาธรรมดา
อืม
คนที่รู้ประวัติความเป็นมาของเสาหลักเมืองอันนี้ขอต้อนรับโกจ่องครับสวัสดีฮะโกจ่องฮะ
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทางคุณทางนี้เลยค่ะทางนี้เลย
และแน่นอนฮะนี่คือคนที่เป็นคนที่บอกว่ากว่าที่ศาลหลักเมืองอันนี้จะเกิดขึ้นมาได้
ครับ
สวัสดีโกจ่องก่อนนะฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ถ้าสมมติจะพูดถึงศาลหลักเมืองในประเทศไทยต้องบอกว่าความศักดิ์สิทธิ์ของศาลหลักเมืองที่นครศรีธรรมราชเนี่ยอันดับต้นๆเลย
ครับอย่างพิธีเบิกเนตรยุคนั้นนะครับ ท่านขุนพันธ์แกเบิกเนตรคนก็เยอะผมก็อยู่ด้วยอยู่กับอาจารย์วัน ท่านเบิกเนตร พอท่านขุนพันธ์เจิมเห็นเหมือนกับฟันนี้ออกมาจากดวงตา จากดวงตาเนี่ยเวลาขุนพันธ์
จากดวงตาเนี่ยค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าขุนพันธ์เป็นคนเบิกเนตร
เขาเรียกเบิกเนตร ขุนพันธ์ครับเขาปีนขึ้นไป
ใช่
ทีนี้เราเห็นว่าละอองฟันเนี่ยออกมาจากดวงตาของท่าน
อ๋อควันออกมาจากตา
ตาเลยครับ
นั่นคือสี่หน้านั่นคือพระพรหมแปดหน้าใช่ไหมฮะแปดพระพักตร์นั่นคือพระพรหม
ครับแปดหน้า แล้ววันนั้นเห็นกันมากครับเห็นกันหลายคนด้วยครับไม่ใช่เฉพาะ
คนทุกคือทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เห็นใช่ไหมคะ
อาจารย์วันก็เห็นแต่ผมก็เห็นพอลงมาถึงผมถามคุณลูก เมื่อกี้ผมก็เห็นนะ
อืม
อืม
แกก็ตบไหล่ผมโบสำเร็จแล้ว
ค่ะ
ตามประวัติกล่าวว่าครั้งแรกสร้างขึ้นราวปีพ.ศ. 2530 เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเมืองและเพื่อถอดถอนคำสาปดวงชะตาเมืองนครศรีธรรมราชที่ผูกดวงเมืองไว้ตั้งแต่ปี 1830 ซึ่งการแก้คำสาปคือต้องสร้างหลักเมืองขึ้นมาใหม่และนำดวงเมืองเก่าที่ถูกสาปไปทำลายตามกรรมวิธีโบราณเพื่อให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขแก่ชาวเมือง
ตั้งพิธีกรรมคฤหัสถ์ที่มีวิชาตั้งแต่เขาอ้อแล้วก็ของฆราวาสของนครศรีธรรมราช
ฝ่ายฆราวาส
แล้วก็เกจิของเขาอ้อเกจิของนครศรีธรรมราชก็ร่วมกัน ปลุกพุทธาภิเษก
ตัวเสาล่ะฮะไปเอามาจากไหน
ตัวที่เสาเข้าไปเอาที่เขาแถบยอดเหลืองมา เขาบอกว่าต้องเป็นอยู่ต้นเดียวโดดๆคือไม่มีต้นไม้เลยต้นเดียวโดดๆแล้วก็
อืม
ต้นใหญ่อยู่ต้นเดียว
ทั้งนี้ในการก่อสร้างครั้งแรกมีบุคคลสำคัญ2คนที่เกี่ยวข้อง คือพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช และพลตำรวจโทสรรเพชรธรรมาธิกูลอดีตผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชสองนายตำรวจจอมขมังเวท แต่กว่าจะมาเป็นศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช สถานที่ประดิษฐานเสาหลักเมือง ต้องมีการทำพิธีและเสาะแสวงหาวัตถุมงคลตามความเชื่อมาประกอบสร้าง โดยเฉพาะส่วนสำคัญอย่างเสาหลักเมืองที่ต้องใช้ไม้ตะเคียนทองถูกต้องตามตำรา
มวลสารศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้ทำพิธีสำหรับเสาหลักเมืองเนี่ยฮะ เห็นเขาบอกว่ากว่าจะได้มาแต่ละอย่างนี้ลำบากมาก
ครับใช่ครับลำบากเพราะว่า
เป็นอะไรบ้าง
มันต้องหากันทุกแห่งตั้งแต่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆผมก็ไปหาตั้งแต่บนขึ้นบนเขามา
อืม
ผมผูกไปหาแล้วก็ท่านของท่านขุนพันธ์ แกก็ให้มาเยอะแกถือว่ามาสร้างบ้านสร้างเมืองของผมก็ไปที่พัทลุงของอาจารย์นำของอาจารย์ไปเอามาสายพัทลุงด้วยเอามาผสมกันสมัยนั้นแล้วก็ขึ้นมาไปที่เขาแดงผมไปกับหมอจุกแล้วก็พาครูผ่องไปด้วยมีอยู่ต้นไม้อยู่ต้นพอครูผ่องแกประทับทรง ไอ้ต้นไม้ต้นผมถอนสองคนนี้ไม่ขึ้น พอครูผ่องมาซับทรงถึงแกก็ดึงขึ้นมาชิบต้น
อืม
แล้วก็แกกินเข้าไปทั้งต้นเลยนะกวับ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 ครับ
เหรอ
กินเข้าไป
ต้นไม้นั่นคือต้นอะไรฮะ
ผมก็ไม่ทราบไปต้นไม้อะไรแล้วแกก็บอกเอาผ้าขาวมาแกก็คายออกวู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 ออกมาแล้วก็ห่อมาบดเพื่อทำมวลสารที่จะทำพระหลักเมืองสมัยนั้นครับ
อ๋อ อ๋อ
โกผ่องประทับทรงใครฮะตอนนั้น
ครับ ก็เป็นองค์พ่อจตุคามเลยครับ
อ๋อหมายถึงว่าในขณะที่สร้างเสาหลักเมืองนี้จะมีการประทับทรงคือองค์พ่อจตุคามรามเทพ
ครับ ใช่ใช่ใช่ก็บัญชามาว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้นะ
อ๋อแสดงว่า เสาหลักเมืองนี้สำเร็จได้เพราะว่าองค์พ่อจตุคามรามเทพลงมาประทับทรง
ครับ
แล้วเป็นคนสั่งว่าไปเอาที่นั่นนะไปเอาที่นี่นะ
ตอนนั้นมีคนบอกว่าทำไมหลักเมืองไม่เสร็จง่าย
อืม
ประจวบก็เสร็จไปแล้ว แต่เขากาเกณฑ์ว่าหนึ่งต้องครบ12นักษัตริย์เหมือนกับว่า12ปี
อ๋อ
พอ12ปีเสร็จลูกศิษย์ใกล้ชิดที่นับถือองค์พ่อ แกบอกว่าถ้าหลักเมืองนี้เสร็จเมื่อไหร่กูจะเอามากูกลับแล้วมาก็เลยเขาก็ลากย้ายเสร็จง่าย
ว่าไม่ให้กูของเป็นอะไรไป
เอาคนทรงเนี่ยคือ
เพราะฉะนั้นก็เลยสร้างเป็นศาลหลักเมืองที่สร้างยาวนานมาก
ยาวนาน
จตุคามรามเทพองค์เนี้ยเราจะเห็นอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมฮะนี่ก็คือสององค์นี้แหละมาผ่านร่างโกผ่องแล้วก็บอกว่าถ้าสมมติสร้างเสาหลักเมืองเสร็จเมื่อไหร่จะเอาม้ากลับม้าก็คือคนทรงเนี่ยแหละ
ครับจ้ะ
แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับจ้ะ
หลังจากสร้างจตุคามรามเทพเสร็จปุ๊บโกผ่องก็ไป
ก็อยู่ช่วงสักระยะหนึ่งก็โกผ่องไป
และแน่นอนครับอีกหนึ่งท่านที่มีส่วนร่วมในการทำให้ศาลนี้สำเร็จขอต้อนรับอาจารย์พรชัยวัฒนวิจิตรครับอาจารย์เปียกครับสวัสดีฮะ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่เป็นคนสร้างศาลหลักเมืองนี้เลย
ครับผมตั้งแต่ปี 27 ฮะเป็นคนออกแบบลวดลายต่างๆแล้วก็หาทุนสร้างศาลหลักเมืองนี้
ที่นี่ ที่นี่สร้างปี 2527
พระหลักเมือง เริ่มปี27นี้เป็นปีเริ่มแรกของหลักเมืองนครนะ
ใช้เวลาสร้างทั้งหมดกี่ปีฮะ
มาเรื่อยๆฮะมาเราโดยการ สร้างวัตถุมงคลนะฮะทุกรุ่นเนี่ยผ้ายันกับพระต่างๆเนี่ยผมเป็นคนออกแบบ ครับ หาทุนก็มาสร้างได้มาเท่าไหร่ก็มาสร้าง
มาสร้างที่นี่
นายกครับคือตั้งแต่ ผมเคยพาเอายอดชัยของหลักเมืองเนี่ยไปให้ในหลวงรัชกาลที่9ทรงพระสุราย ทรงเจิมในหลวงเดินมาก็ชี้เลยว่าเนี่ยไม้นี้ศักดิ์สิทธิ์นะแกพูดเท่านั้นนะ
ในหลวงรัชกาลที่ 9ท่านบอกว่าท่านพระองค์ทรงตรัสว่า
ครับผม ไม้นี้ศักดิ์สิทธิ์
ไม้นี้ศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
พระองค์ทรงทอดพระเนตรแล้วเห็นเลย
ครับ
ทรงทอดพระเนตรแล้วท่านพระองค์ก็เลยบอกว่าไม้เนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะ
โดย
นับตั้งแต่เริ่มดำเนินการสร้างศาลหลักเมืองได้เกิดเรื่องอัศจรรย์หลายอย่างซึ่งมีผู้บันทึกไว้ในวันที่แห่เสาหลักเมืองขณะที่อัญเชิญเสาหลักเมืองลงมาตั้งที่หน้าลานวิหารหลวงได้เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดขึ้น และในทุกๆครั้งที่ทำพิธีกรรมใดๆเกี่ยวกับศาลหลักเมืองก็มักจะเกิดฝนตกอยู่เสมอ
เอาละฮะตรงนี้อย่างที่พูดจริงๆอย่างอันนี้จะเป็นสี่มุมก็คือเป็น เมื่อก่อนจะเป็นพระประจำทิศ
ครับ
แต่ที่นี่ เขาบอกว่าเป็นเปิดพระเสือกเมืองพระทรงเมือง
ใช้เทพ ครับ
เป็นเทพทั้งหมดเลยเป็นเทพอะไรฮะ
ครับ เทพของศรีวิชัยฮะ เครื่องทรงต่างๆที่ผมปั้นเนี่ยเป็นใช้เครื่องทรงของศรีวิชัยหมด นะก็เราก็เอามา ประดิษฐ์เป็นรูปของนั่นคือมันจะไม่เหมือนใครในประเทศไทย
อย่างที่บอกอีกจุดหนึ่งที่สำคัญ
ครับ
เวลาถ้าสมมติคนดวงตกอยู่
อืม
นะฮะหรือคนตอนนี้รู้สึกคนชอบถามว่าโดนของหรือเปล่าเราโดนของหรือเปล่าเข้าจุดที่แก้ดีที่สุดคือบริเวณนั้น
ครับ
นี่แหละฮะคือจุดหนึ่ง ที่เวลาคุณมาไหว้จตุคามรามเทพแล้วต้องมาไหว้
ครับ
ตรงนี้ก็คือพระราหู
ครับเป็นตัวกินบนที่ขุนพันธ์เป็นกำหนดพื้นที่ให้ว่าตรงนี้เป็นทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือนะเป็นทิศที่ทำพิธีอะไรก็แล้วแต่จะ ได้ผล
อือหือ
ทุกอย่างไม่ว่า
มันศักดิ์สิทธิ์เลย
คือเป็นทิศที่ปลอดโปร่งเพื่อว่า
กลิ่นปู่พ่อยังติดอยู่เลย
ใครบนอะไรแล้วได้สมความปรารถนา
คนมาบนอยากจะขออะไรให้มาขอจุดตรงนี้
ครับ
อันนี้คือขุนพันธ์สั่งก่อนสิ้น
ครับเหมือนหลังคาเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีร้อน
ฮะ ฮะ
นะไปเข้าฝันคนมาเลเซียบอกให้ทำหลังคาให้กัน
ก็เลยต้องมาทำให้เขา
ต้องมาทำให้เขา
ตรงนี้ถ้าสมมติจะขอควรจะขอเรื่องอะไรฮะ
ก็เรา ไม่ อยากได้อะไรที่เราต้องการนะเราก็อธิษฐานจิตอันนั้นเพื่อขอให้ในสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ มาช่วย ให้มัน แคล้วคลาดอะไรเงี้ย
ให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
หลากหลายเรื่องราวที่เล่าจากประสบการณ์ที่ได้พบมาของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างศาลหลักเมือง ที่อาจนำเสนอได้เพียงบางส่วนจากคำบอกเล่าและบุคคลผู้อยู่ในเหตุการณ์ แต่ก็ยังมีอีกหลายต่อหลายเรื่องราวที่เราไม่ได้นำเสนอ และนี่อาจเป็นเพียงบางส่วนที่ทำให้ได้รับรู้ถึงพลังความศรัทธาที่มีต่อศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชที่เกิดขึ้นด้วยความประณีตบรรจงและมีเอกลักษณ์เฉพาะ อีกทั้งยังเป็นหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนภาพวิถีชีวิตชาวไทยใต้ในอดีตอีกด้วย
รากไม้อันนี้เป็น ราก ต้นตะเคียนที่ ทำหลักเมืองนะ
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้